บางทีทุกท่านขับยานทงแท่่พิซซ่เป็นฝั่งล่างเนาะเป็นซีอของ p ีเอ็มเองศูนย์สองศูนย์เนาะเป็นเจ้าของแบรนด์พีเฟอร์มีสังเสนอใกับท่านเนาะวันนี้ที่ว่าเขาเดินทางไปส่งสินค้ากับตัวแทนบีเอพีนี่เดินทางไกลเนาะเขาไปนะฮะกูแหละแวงเซกกองกูแหละก็คือไปคุยกับตัวแทนเลยนะครับตัวแทนที่เป็นเป็นบีเอเหมือนกันแนะนำ ผูกฆ่าต้องจาให้คุยงานหาให้บริสัทเขาต้องไปคุยให้เพป็นฟังดังเขาใจแล้วก็เปิดตลาดให้เพ,พิ่นต่อพระวรรณภูเผาเขารับคือพระได้เป็นตัวแทนของเขาเนาะแต่เราแข่งแต่ละ,ตละเมืองแต่ละแต่พราท่านเป็นตัวแทนนะครับ VIP เข็นไปนี่เขาเปิดตลาดให้ท่านฟรีก็คือท่านไม่แต่ว่าเฮียนหูแตาวันบ,บระคมบริษัทเนี่ยบริษัทก็สิบอ,อกเองเหรอว่า วิธีการเปิดตลาดนี่เ้าใช้โลกพื้นที่เปิดตลาดในลักษณะแบบไหนแหลก็ซอยได้จังไรสินะนบริษัทจะจัดการทงหมดเลยน่ะงเค่งปูเปิดตลาดวิทยยากรสินค้าต่างๆค่าจ่ายต่างๆบริษัทจะดูแลตรงนี้หมดเลยดูแลทัดน,น,นะครับให้เกินเป็นปลูกขาดเรื่องนั้นให้กับเขตดันให้เรืเ่อยไปนะะแต่ว่าเขาต้องมาเข้าใจระบบก่อนพอเขาจะเปิดตลาดให้ครับตัวแทนจำหน่ายที่เข้าใจระบบเทล่าน้น ระบบนีขึ้นยังระบบพาเวอร์ขึ้นเนื่องระบบแผนธุรกิจสอง่นแม่ระบบการขับเคลื่อนองค์กรต่างๆระบบแผนธุรกิจท,ทั้งหมดอยู่ครบแผนกระตันมันมีผลแบบได้แต่ทันได้ประโยชน์จะแต่ละแผนมาเขาใจไจะมาลงว่าเขาจะขับเคลื่อนระบบจยงไรน้องพูดชัดกับไปเปิดตลาดทานันทุกที่ทุกบอลทุกเมืองทุกแขวงไปหมดเลยเนาะมันไดยเขาสะดวกคุยกันระไไดับใกลได้ประมาณนี้ก่อนให้เข้าใจในชะ่วงนี้น้อที่นี่ ะจะมาตอบคำถามเนาะเพราะว่ามีผู้วังเนาะก็คือติดต่อมาก็คืออยากเขาถามว่าท่านเริ่มต้นธุรกิจนี้เนาะเขาเริ่มต้น,ตน,นจนังไดใช่ไหอยากขายอยู่แต่หยาดขายบาย่ได้เนาะก็เขามาสมัครกับสมัครอยู่ตอนนี้เขาก็สมัครเป็นตัวแทนแบบย่อมๆเนาะก็คือสื่อสินค้าหาก้อนซิปก้อนสินะเออ ไปขายแล้วกานไปโพสขายถ่ายหูแล้วก็ปโพสขาย,าย,ายบางคนกันบบนสื่อสินค้าสับไพอได้เปิดเิี่ยนสับก๊อปเตะหูไปโพสกับมีแล้วการโพสไปโพสมากบ่ม,มีใครสนใจแล้วก็เลิกแล้วก็ท้อไป,ป,ปแล้วกาเห็ดไม่ได้ดอกคือความขาดบางของเขาเขาคิดว่าเอาไปโพสเดี๋ยวนะมีคนกดไลค์มีคนกดแชร์แหละแต่เขาจะสื่อของเขาขึ้นว่าจย่างสิแล้วก็ถามบ่มีใครกดไลค์มีใครกดแชร์กับบ่พอใจน้อย แล้วก็บรินใจเขาคือว่าจังสีบอกเขาว่าสีไดงเงินนะแล้วก็รวยที่จริงบ่แมียเขาพรเจ้าสีบอกคก็รับให้ฟังก็แก็คือขนาดตัวเขาพรเจ้าเองเนี่เป็นตังตังตังเจ้าของบริษัทเป็นซีอีโอเด็ดแท้นี่นะเวลาโพสลงไปยังบ่มีไฟกดไหลคือกันบ่มีไฟกดไหลคือกันบอกตรงๆอยู่แล้วเนาะผมมีไฟกดไลห์บ่มีไฟกดแชร์คือกันแล้วก็บ่มีไฟมาถักถ่ายทำๆนะผมมีไฟมาสื่อของคือกันนี่แหละบอกให้ฟัง ถ้าจะไปหน่อยอย่างต่วันหนอดคล้ายเอาได้ทุกมือหนอดคล้ายเขามีทุกมือเขามีได้ไหนกันท,ทุกมือทุกเดือนให้เขาใจได้จะจะไปอินก็มันเลยไอ้พวกนั้นเฟซบุ๊กบอยูทูบมึงจ้ะมันเป็นเพียงน้าบัตรของเขาเองเนาะเวลาเขาโพสต์ไปโลดโพสต์ทุกวันอย่าดีโพสต์ใจในหน้าเหมืนอนึ้นเดือนเหร่ยเฟซบุ๊กนี่เขามีระบบการจัดการนันคือนี่ขอหามในการโพสต์อยู่ในฟีดหน้าฟีดชนตัวที่เขาทันเคยโพสต์นะ เดี๋ยวนี้เห็นบอด้เนาะจริงเขาออกแบบมาเท่านีร่ลุงกิจวัตรประจำวันเสยๆเดี๋ยวกาดที่ต่อกันสางคอนเนคชั่นระวันงูกับมูเสยๆเนาะเขาบปิดห้เาออกแบบมาขายของแต่ใบคนเท่านีร่เอาเฟซบุ๊กมาขายของบันทึกเฟซบุ๊กขายของจริงเขาให้เ้ามาเปิดเพจม,มันจะมีเฟซบุ๊กเพจอยู่แล้วเพจแั่ไม,ม่เป็นหันขาดเป็นนาเพจน,นาหาันขาดเขาสมัครสางหันข่าออนไลน์แดีวกาดขายของเขามีให้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้มีหอด เวิร์กเพลทก็มีอยู่ในเฟซบุ๊กอ่ะเพื่อให้เฮาไม่เฮ็ดงานอยู่ในหนังสือขายของอยู่ในหนันสามารถโปรโมทขายสินค้าได้เลยฉะนั้นเนาะบ่แม่นว่าสิมาเอ้าไป่เขียนในเฟซบุ๊กเลยน้อยเฟซบุ๊คลบแอปพปถิน่นทําบ่ขายพี่แม่มดอกไนว่าหลายคนก็บอกประมาณนี้ไปจริงๆให้เข้าใจเนาะแพลตฟอร์มเขาสร้างมาก็กเพื่อมันมีเหตุและปัจจัยของมันมั่วหมวด,ด,ดนัน่นแหละเข้าใจตรงนี้สนั้นตัวท่านเนี่ยต้องเรียนหัวมือท่านเขา จะคอยเน่นใส่แพลตฟอร์มเขาเรื่อยเรทันเขาใหญ่ประมาณนี้ฉะนั้นผู้ที่มันน้อยอกนนอยใจ่าบม่มีภัยกดไหลกดแช่คนเพื่อนกับบริเวเพื่อนไม่ไปสนใจเห็นทาไมต้องสนใจหรอขณะตัวเขาพระเจ้าเนี่ยเป็นพระท่านบริษัทจริงๆยังไม่มีภัยมากกดไหลกดแช่ไม่ไปสนใจนะหากแต่ว่าเปยั้งแหละต้องใส่เฟซบุ๊กเนี่ยเป็นเป็นตัวแบบเขื่อนธุรกิจออนไลน์เพราะว่าคนกลุ่มเอ๋อเขาเล่นเฟซบุ๊กหลายยูทูบหลายฉะนั้นมันเป็นระบบออนไลน์นอยหยปัจจุบันนี้ฉะนั้นก็เลย ข้าพเจ้าก็เลยไม่ได้ไปแค่ไม่ได้ไปสนใจเหลืองเล่าป้องกันกดไลค์กดแชร์ข้องกันสั่งสื่อของใน f a c e b o o ผมก็สนใจหอกแต่ว่าเฮาเหตุเพื่อเป็นหน้าบัตรของเฮ่าเขาจะบอกหน้าบัตรคู่มือบบมีเฮดเจียขึ้นมาแล้วกันอันนั้นอันนั้นขั้นมีก็ดีแต่ว่ามันมันมันเป็นออฟไลน์แต่ขั้นเป็นออนไลน์คู่มือนี่คือเขาต้องส้างตัวตนบนโลกออนไลน์ห้ได้กิจกรรมที่เขาไปสื่อขายเขาไปขายคือเก่า่แมนชิมะนางขายอยู่ อยู่เฮือนแต่ก็นางโพสแต่ไฮบูมาทักสื่อแต่เป็นทรงมันง่ายผดบ่มันมันง่ายผดบ,บานเท่ามันยังษ์สางคอ e. นเนคชั่นแต่อยู่นี่เพราะงั้นจะคือบอกเอาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่นี่ลงไปขายคือเขาเคยขายผ่านมาใช้รถจักรยี่แหละย่างก็ได้เนี่ยไปคุยแต่ละเฮือนเพื่อนอยู่ใช้นัดแตวก็คุยกันอธิบายเขาฟังแล้วก็ทายหูมันจะไปลงลง่ลงล่งในเฟซบุ๊กเขาซือ้อเขาเขาแบบ ทายกับคนที่เป็นลูกค้าเขานั่นทายกับเขากับซื้อเงินกับกอนหนึ่งกระทายก็ลงไปแล้วก็โพสต์ไปลง f c e b o o k อยาหวาังกันกนไหลกดนแช่แต่ว่าให้เข้าใจว่าเวลาเขามาเห็นถ่นลงโพสต์ที่จันะขายใด้ขายดีทะลลก่อนซองก่อนที่สมัครเนบรสมัรเนสื่อนำขายง่ายก็ล,ลงไปปกติเข้าใจว่าส่วนโพสต์ขอมูลกับปกติลงไปและ เวลาคนอื่นเวลามันลงไปเรื่อยๆเดือนหนึ่งสองเดือนสาเดือนไปเรื่อยนะบัดนี้เวลาเขาเกิดความสนใจบริษัทผันอีกเพราะมันเต็มประเทศต้องสื่อขายเต็มประเทศสินะเขาเห็นบัดนี้กเขาเห็นด่านขายเขาก็ระลิกเขาไปเบิระวัติด่านอยู่ในเฟซบุ๊กคื่อบ้าหน้าบัสเนาะยวเขาลิกเขาไปเบิ่งกเขาก็ไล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 งไปแล้วบันทานเฮ็ดจริงเฮ็ดจังบอหรือเฮ็ดขี่ตัวเฮ็ดเร่นเรนหรือพ่อกระเทือนยืดเื่องา บอมีลูกคา้าคนใดอยากซื้อของนำบุคคลที่เป็นมือสมารเลนจับไปลดและบ่มีนักขายคนใดที่รีบัทมาเป็นตัวแทนจำหน่ายจากตัวท่านในทางการที่ท่านนี่บ่เป็นมืออาชีพบม่มีเขาหาคนที่เห็นอีหรีเขาหาคนที่เป็นมืออาชีพเขาหาคนที่รวยจริงรวยจังเลยเขาอยากเขียนนำบุคคลน,น่น้ให้เขาใจมั่นๆดีเด้อฉะนั้น Facebook YouTube เปลี่ยนจงใส่ให้ัเป็นบอมไม่ไปขาดวังน้ำมัน มุ้งแมนสันได้ทันใครได้ดันสันเขาผูจัดการพดบริษัทในเนาะไปเพิ่งไปเพิ่งหย,ยดไหลหยดแช่คลองของขับผูจัดเนี่ยมันนี่ได้แต่เออบางทีมันขืนแช่มันมีพวกกี่คนเนาะนางแช่ชอยสือก็้วมันเลขาดวางแบบเขาตรงแช่เนาะถ้าเป็นประโยชน์กับแช่ให้ลูกทีมต่อกกับเฮ็ดไปเพราะเขาผูจัดต้องการลงเป็นขอมูลให้ลูกทีมลูกข่าก้เนหนีส่งต่อกัอนไปเสยๆเนาะให้เขาใจประมาณนี้ฉะนั้นก็คือนี่คือวิธีการ การเห็นในออนไลน์เขาก็าที่ก็โพสต์ไปสร้างประวัติสร้างเรื่องเลา่าตัวเองกับสินค้าของดีฟเม่เนี่ลงอยู่ในเพจลงอยู่ใน Facebook ต่างๆนี่ให้คนนี่เกิดความเชื่อมันสาคัญกันให้ธุรกิจให้จาหลุดอันดับแรกที่ถัดตรงสางตัวต้นขึ้นมาคือความเสื่อถือจำไว้เด้อความเสื่อถือสําคัญที่สุดความเสื่อถือนี่บ่มเมนการแต่งตัวดีใส่สูทไซนิทไข่บ่เมนไลอันนั้นโจรมันก็ใส่ได้ เอมิตรสายชีพมันกระชายแดดส่สูใสายเนกไทยมันโมเมนต์สุความเสื่อถือก็คือตัวท่านต้องมีความหนาเสื่อถือก็คือต้องเป็นคนที่มีสัจญาบอกจริงทำจริงเหตุนั้งเหตุอี้ขั้นบนจริงเน่เบาๆเ้ยแล้วก็ต้องต้องต้องชื่อซัดน้ำเขาเขาทรงคล้องมาโอนเงืนมาก็ตอ้องได้ทรงคล้องตามนั่นตั้งยัง่งต่างๆข้องก็ต้องเบาถึงความจริงที่เฮาหูซึ่งดีเนี่ยลงไป แลกกระสางคนสัตว์ก็เพื่อนฟูงไหวมันเป็นไปเคยไปหลอกลวงเขามมกแล้วก็ไม่เห็นด้วสิม,สรรมันกิดชัจจามกับบารมีีคนที่สาคัญเนาะและสําคัญคือต้องให้ฝึกตัวเองถ้ไม่มีบารมีในตัวเองเขาเกิดความหนา่เชื่อทือไหนได้อันดับแรกนี่คนี่ต้องทำนักธุรกิจต้องทำไม่ได้ไม่จังไปได้เนาะอันนี้ให้เขาใจก่อนแต่ที่นี่เมื่อเขาว้ามาจุนี้แล้วก็ได้ว่าว่าแล้วนี่เขาเริ่มต้นเป็นนักขายทำยศนี่เขาเริ่มต้นจังไหนมันจะเีเกินผล คำถามของหลายคนไปยากหู้ข้าพเจ,จ้ายางบอกว่าการเลือกต้นที่ดีที่สุดในการขายสินค้ามีขอเดียวเทะนะ่านั้นบ่ต้องมีขอขอื่นใดอียังละ่ะใส่เองใส่เองแล้วก็แช่ความหูประสบการณ์นะบอกต่อกับผู้คนจากเขาใส่เองะน้นเาสิใส่อย่างใส่สบู่ก็ใส่เเขาเห็นห้วแหละตั้งกล้องมาแล้วแล้วนวดนวดหน,ดหนาหเห็นโลดว่าเฮาใส่เองใส่แล้วก็ บ่มีอย่างเขาก็โพ์ไปเป็นวิดีโอกันได้เป็นรูปภาพก็ได้โพสต์ไปบ่ต้องแค่มาฟาฉิตกดไลค์กดแชร์มาสนเขาก็โพสต์ลงในเพจของเขาใน Facebook ของเขาอ่ากับพิมพ์คำความนุสึกดีๆที่เป็นเรื่องเล่าจริงๆอ่าส,สบายดีเมื่อนี้ค้ว่าเจ้ามาใส่สบู่ขังทับอิดก็ว่าไปติอ่าเหมือนเห็นสบู่เนี่เขาขา้ายดีเขาใส่แต่ก็ดีเอื่ยนองทักทักมาแล้วเขาก็เลย ก็ได้สนใจน้องมาใส่เบิ่งมันดีจริงบ่เนาะอันนี้ตอนนี้นากรบว่าท่านในเกี่ยงว่าท่านในงามปันไดกระบอกไปยังอะไติดตามต่อไปครับมันดีจริงแหละกับทุกท่านติดตามอยู่ก็จังคอยมาสื่อมาขายนํากระดาษแล้วแต่สินะแต่ว่าตอนนี้เขาเพี่จะากาลังใส่เองก่อนกับมือทมิตก็ลองบึงประมาณนี้ไหมก็ใส่ใส่เขาเบึงใส่ตันนี้ก่อนเนาะแล้วก็ตามด้วยตนนัวนี้อ่าอ่าอันนั้นเพื่อนบอกว่าใส่ไปแล้วต้องนวดก่อนแล้วก็ทิ้งไปหนึ่งนาะทีแล้วก็ล้างนวด,นวดอีกใส่คู่กันโอเคเสร็จเอามาเออ ความรู้สึกหลังเออมันกระไซขืนเนาะอ,อ้าตอนนี้ตึงขืนเนาะโอเคในมือตะม,มิด,ดได้ในมือมือหนาสีมาเห็นได้บางอีกกระเฮ็ดไปเรื่อยที่ล่ะมันจะเกิดความหนาเฉือเองว่าตัวทันเะใช่้จริงๆโมเมนต์มากเลยโพสเอาโพสเอา,เอาขายขายข,าย,ขายเขาบสขขอสซือ้อกเขียน บ้าบอกเขาแตกเลยมันโมเมนตนยกจกระบาได้จากให้ฟัางว่าทุจูกันฟังนะก็คือการขายที่ดีคือเขาใส่เองทุกอย่างต้องล่องเองใส่เองเพราะใส่เองแหละฮู้ซึกดีแหละโอเคบ้านนี้ฮู้ซึกดีแหละมันจะมีคนทักเทาดอกอยากซื้ออยากใส่น้ำเพราะซื้อใส่น้ำแล้วที่นี่เขากลับไปไปส่งของเขากับทายวีโอไปน้ำชักหนึ่งสามานาทีหานาทีมาต้องร้ายดอกเออเดียวเป็นวีดีโอทีมีทำให้เห็ุตามคมสมารทเท่าเป็นซํำนัยเหตุซํำนัน ตัดต่อวิดีโอปเป็นกับเฮดต,ตามบะต้องตัดก่อนนะกเกน,านาะแล้วากะเกิดความชำนาญแล้วเขาเริ่มเก่งแล้วผู้แล้วมียอดขายแล้วเริ่มมีลูก้าต่างๆมีคนติดตามแล้วเดี๋ยวเฮียนตัดต่อวิดีโอดแด้ไม่เฮียนน้ำนะครับอย่างซ้อนให้หฟรีจะซ้อน,หน,หนให้ฟรีเนาะให้เขาใจนะจุนี่นี่คือวิธีขายจริงๆใน่านต้องขายตัวเองก่อนก็มาขายตัวเองก็คือขายภาพจากของนี่มาตัวเองเนี่ยใส่เองจริงๆอยู่กับมันจริงๆเหมือนกับตัวขับพระเจ้านี่นะ ทุกขังที่เหตุผลิตภัณฑ์ยังมาต้องมาซายเองต้องมาซ่อมเมืองเองแบบมันเป็นจังไหนมันเป็นจริงบอลหลักทายวีโอลงเมื่อเห็นพ้นแหละเกินความประทับใจและหลูกข่าเขาจังมีอารมณ์หลวมในการแบบมันมันอินเข้าใจปะคือมันมีอินเนอร์มันอินจากข้างในออกไปกับสินค้าน่ตรงัหนพอๆมันมีความู้สึกเลยะเขาก็ไปบอกเต็มปากเต็มคำเพราะเต็มปากเต็มคำบคนนังฟังเขาก็บ่งสีหนาเบ่งแววตาเจากอยู่แล้ว เพว่าไพ่แหละเป็นเฮาเหมือนกันมีคนมาขายสินค้าให้เฮาเบิ่งหน้ามันตัวได้มันจะได่เงินมันสินะมันจะได่นเงือกเนี่ยจะเฮาก็บ่มีความเชื่อถือให้ฟรีก็ยังบ่อยากซื้อย่านมันใส่ยาผิดแม่นบ่จัดว่าเหมือนกันนั่นแหละแล้วหลังสินค้าเฮาถูกตัวเนี่ยกับประโยชนเทสมาแล้วโอเคผ่านในสินค้็เฮามีอินเนอร์น้ามันแหละเฮาขึนําเสนอเมื่อนําเสนอเนี่ยมีคนซื้อมีคนซื้อแล้วเขาไปใส่เขาไปบอกกันนำไปถ่ายวิดีโอเขาว่าการเปลี่ยนแปลงให้เบาความรู้สึกจริงๆมาเป็นอย่างไรเฮ้ยบอกถูก Facebook ทุกวิดีโอที่เขาไปจะลงไปเพราะว่าจะตัวเขาใส่เองหรือว่าลูกข่าใส่เขาไปจะเก็บข้อมูลลงวนล้วนจะเอาจากข้อมูลซึ่งจริงๆนะตอนน้นะบอกให้เป็นตัวเขาให้บอกความจริงไปโลดมันจะสบายใจหลังเกิดความเสื่อถือใช่ปะขนาดอย่าบอกว่าถ้าท่านอยากขายได้จริงๆให้เริ่มต้นจากการใส่เองใส่เองใส่เองแต่กระไายวิดีโอไปเลดบอกเมนว่ามันนั่งโพตแต่หูร่งไป โพสก็นยังโพสบาเป็นสำนักไม่ติดจะคู่ชนะขายดีหนักนีนี่ไอ้ดีหนักนีนี่ตะตังโอเคมันก่นนั่นจุดหรอกว่าแต่ว่าคนมันขี้ขาดอ่ะคนมันมันเต็ม f เฟซบ o ๊กดูสินค้านั่นน่ะเออสินค้าเพื่อกรวบบดีเพื่อกรวบบดีเจ้าดีสองมันดีสามเจ้าดีสามมันดีสี่มันแข่งกันบนจมตีเถื่อฉะนั้นให้เข้าใจเรอว่าลูกค้าเขาจะสนใจหนึ่งวิดีโอสองก็คือยินเนอร์ของผู้ขายเนาะสามก็คือ สินค้านั้นมันไปนตอบโจทย์สิ่งที่เขาปิดปัญหาเขาเขามีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเขาไปแก้ปัญหาหเขาถือทุดนดิเขาซือ้อเขาเอาจริงจริแต่ว่าอยากให้ตัวทา่านใส่เองล่ะ่อเขาจะถามผู้ขายใส่หรือ,อยังนี่นี่มันเจ็บแสบทั้งทาง่านเจ็บแสบที่สุดเลคือจะมาขายเนี่คมงงามนี่เดีย๋ยวใชมาดบ <laughs> แล้วผู้ผู้ขายในี่ใส่แล้วบ่นี่บรรคัเนี่ยเป็นอย่างเก็บว่าคขายเม่ไดรเดี๋ ใค่อครคยบังงามนะ่อยมิตเซียวอย่คาครจคายได้จริงได้ไเนี่ตัวเจ้าอยากเอาสื่อตอนนี้แหละกับไปโพสโหลดะอยากไปเบ่าโหลดมันดีมันทิ่ไม่ได้จะเสือขั้นตัวเจ้าบอกเปลี่ยนแปลงจากของเข้าใจ่มันต้องเปลี่ยนแปลงจากของมันต้องเปลี่ยนแปลงจากของจริงๆ modify ใหม่หมดเลยเออแต่คือ เขาสิขายคมงามเขาก็ต้องม o d i f y แต่ฟังไม่ต้องคมง่ามแต่ว่าให้เริ่มต้นใส่สิขาดเนี่ยจงให้เกิดอินเนอร์เข้าใจเนาะบางแม่เอาหูุไปโพดโพดโพดถ้าพกกลุแบบนี้แบบนี้แล้วก็มาคล้องค้อยคนกดไหลกดแชร์คนโพดติดตามเขาบมาในดอกเวลาเขาสเสื่อจริงๆเขาอาจจะบมดเสื่องเจ้าซะยกเวทคนขางตัวคนขางบ้านให้เข้าใจว่แต่ว่าบอกอีกเคล็ดลับนหนึ่งก็คือการที่เป็นนักธุรกิจใหญ่เข้าตรงนี้หัวคิดเป็นธุรกิจนำการลง พูดถูกห่้งการลงพื้นที่การเว้าการคิดการแจกการแถมการเห็นโปรโมชัน่นท่านต้องมีมือคิดเปน็นธุรกิจนำนอกจากที่บริษัทคิดแล้วท่านต้องมาต่อเติมอันใดที่มันเหมาะสมกับลูกค้าของท่านท่านก็ต้องคิดอีกจุดหนึ่งอันนี้แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเขาต้องมีไอเดียออกมาก่อนนะสมัครคือออกไปได้ เขาใจเนาะตรงนี้เนาะให้เข้าใจตรงนี้โอเคก็รใให้เข้าใจประมาณนี้เรื่องเล่าคลองการขายเบื้องต้นก่อนเรื่องเล่าเขายังหลายมากมายอยู่ในระบบของเขียนั่นมีสอนเป็นเรื่องเป็นเล่าหมดแหละอันนี้บอกมันจบประสาทซะแต่ว่าก่อนที่จบในคลิปนี้อยากโปรโมทสินค้านิดนึงครีมบำรุงเนาะอันนีน้ของบีฟอร์เนาะอบีฟอร์เมกเฟสเฟสโชกเคลียร์นะนอก็คือครีมบำรุงนี่อย่าบอกว่า ใสด่ดีเนอใสด่ดีเลยเขาเปเจ้าใส่เนี่ยซ่อมเบืองสามวันมือทีามิดเนี่ใส่ไปเนี่ยคได้เอาไปใส่กระตามเลยมือที่มิใส่ไปมันจะซึ้อขั้นสิวเก่าเขาเป็นจาแม่นางคิดอ่ามันคือขั้นปะมันคือขั้นสิวเก่ามานางคิดเออมันเป็น,ม,น,ม,นมันมีคำว่าเฟชชอวเฟชชอวเคลียมันแปลว่าเคลียใบหนาทั้งหมดเลยอันได้ทีว่าบกพึงประสงค์เนาะมันมีคำว่าภาษาภาษาักฤษว่าเฟ เฟสโซเคลียดนะไม่เป็นไรวะเคลียดใบหนาทั้งหมดฉะนั้นตัวเคลียดใบหนาทั้งหมดเนี่ยฉะนั้นเวลาเขาใส่ไปเนะาะทังที่หนึ่งถัทงที่สองถัทงที่สามนี่มาซู่ซิคั้นซิวเก่าที่มีซิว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 เก่ามันจะออกมาบีบออกมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนแข็ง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 หลังจากนั้นสามหมื่นสี่หมื่นมาเขาใส่ไปแบบหนามันจะบใส่หนามันจะใส่ตึงระตื่นมากเนี่ยมือเสาเนาะทำไมเขาทาตอนกลางคืนเนี่ย ตื่นไม่ยามมือเสานี่หนำเขาไปเขาเข้าไปซองในแหวนเด้อซองในแหวนเนีย่ยหนามันจะนุ่มน้ำมันมมสิอมชมพู่ขึ้นมาแปลกเหมือนกันเนาะนี่แหละภาพที่ท่านได้เนี่ยนี่เนื่งเลยขเขาไปจะใส่ก็คือหนึ่งเบูบิฟอร์เม่สองก็คือครีมบำรุงของบิฟอร์เม่สามก็เป็นครีมกันแดดนบิฟอร์เม่สี่แปรงผับเพื่อก็ผับลงไปแปรงผับนะผู้ชายก็ใส่ได้ท่านนี่นี่นเนี่ยไอ้เบิร์นเอาหนี้เนาะหนามันจะเนียนจะใสนุ่ม พ่อใจตัยแหละ่าจานยะพอใจจากการใส่ทุกๆอย่างเลยอันนี้า้าไว้านาะท่านใส่ดีแต่บอกต่อกันเด้อให้ใส่แ้วก็เก็บวีดีโอทุกขันทุกตอนทุกขันทุกตอน,น,นในการใส่หลังจากแล้วท่านไปบอกต่อความหนาเสถือรมันจะเกิดขึ้นนี่แหละหนาสดเลยเนี่ยแจมเลยเนี่ยเนี่ยพ่อใจมากเลยเอ,อขณะผู้ใายได้ไม่นยิงในสซ้ำเลยเนาะเดี๋ยวประมาณนี้ให้ท่านไปบ่งเอาแล้วเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้าย